ซีคอน สแควร์พร้อมจัดการแข่งขันหุ่นยนต์ต่อสู้ครั้งแรกในประเทศไทยนะครับ ซีคอน วอร์ ออฟ สตีล นะครับระหว่างวันที่ 10 ถึง 20 ธันวาคมนี้ การแข่งขันหุ่นยนต์ต่อสู้ที่กำลังได้รับความนิยมอย่างสูงในสหรัฐอเมริกา
แรกในประเทศไทย Seacon War of Steel Battle of Thailand
เตรียม ระเบิดความมันเป็นครั้งแรกในประเทศไทย กับรายการซีคอน
สมรภูมิแห่งสงครามของเหล่าหุ่นยนต์ต่อสู้จากทั่วทุกมุมของประเทศ
วอร์ ออฟสตีล โดยสงครามหุ่นยนต์ครั้งนี้เกิดขึ้น ได้จากความร่วมมือกันระหว่างห้างสรรพสินค้าซีคอนสแควร์
การต่อสู้สุดดุเดือดเฉือดเฉือนกันด้วยพละกำลัง
และสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษา
และการรบที่เยี่ยมยอด
พร้อมด้วยผู้สนับสนุนอีกหลายราย
ตาต่อตาหมัดต่อหมัด ศึกครั้งนี้ผู้ชนะ
ล่าสุดมีการแถลงข่าวความพร้อมก่อนการแข่งขันนะครับ
มีเพียงหนึ่งเดียว
โดยมีนายจรัญ ผู้พัฒน์
ใครจะอยู่ใครจะไป
ผู้บริหารของซีคอน สแควร์และนายมงคลชัย
ร่วมลุ้นได้ใน
สมอุดร
Seacon War of Steel
ผู้อำนวยการสำนักวิจัยและพัฒนาการอาชีวศึกษาเป็นประธาน
ถึง 20 ธันวาคมนี้ซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์
ผู้จัดการแข่งขันระบุว่าศึกหุ่นยนต์ต่อสู้ในครั้งนี้มีเป้าหมาย
ยิ่งใหญ่ที่ทุกคนรอคอย ห้ามพลาด
เพื่อเปิดโอกาสให้นักประดิษฐ์และเยาวชนของไทย ได้มีเวทีในการแสดงศักยภาพด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยี โดยได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากทั่วประเทศ และมีผู้สมัครเข้าร่วมทำการแข่งขันมากมายถึง 95 ทีม การแข่งขันในครั้งนี้จะเปิดโอกาสให้แต่ละทีมนำหุ่นยนต์ขนาดไม่เกิน1 คูณ 1 เมตร และน้ำหนักไม่เกิน 30 กิโลกรัม บังคับด้วยรีโมทคอนโทรลระยะไกล ลงทำการแข่งขันแบบตัวต่อตัวในระบบน็อกเอาท์หรือแพ้คัดออก โดยหุ่นยนต์ตัวใดที่ไร้พ่ายนะครับ ไม่เคยแพ้ใครจนกระทั่งจบรายการ จะเป็นผู้คว้ารางวัลชนะเลิศ และได้รับเงินรางวัลจำนวน 300,000 บาท พร้อมถ้วยเกียรติยศจากนายกรัฐมนตรีเป็นรางวัล ศึกหุ่นยนต์ต่อสู้ครั้งแรกของไทยรายการนี้นะครับ จะจัดขึ้นที่ลานน้ำพุชั้น 1 ห้างสรรพสินค้าซีคอน สแควร์ศรีนครินทร์ระหว่างวันที่ 10 ถึง 20 ธันวาคมนี้ครับ
รู้จักที่จะแก้ปัญหาในปัญหาที่เกิดขึ้นปัจจุบันทันด่วน ครับ นะตรง